ไว้เฮียตัวสองเข้ามาไม่ได้ต่อย
สวยเอาตัวสองให้ เอาตัวสองอยู่ เอาตัวแรกแล้ว
ไอ้ไอ้ตัวที่พี่เบสตัวที่ต่อยกับพี่อะเหลือ เหลือสี่สิบตัวที่ต่อยกับไอ้หอมเหลือยี่สิบแปด เออสวยตัวที่ยัดเอ้ยมันเหลือสิบห้า
ตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บ
สิบสามสิบเจ็ดหกไอ้สี่เหลือสี่ มันเดียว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  เออ
มันเหลืออะไร
ตัวหนึ่งเหลือเจ็ด
เออจบไอ้เหี้ย
เปิดเพื่อนไอตัวเปิดไอตัวเปิดเหลือเจ็ดเก้าเออตัวเปิดไม่ได้ต่อยเลย ตัวเปิดเหลือเจ็ดสามแล้วหกเจ็ดแล้วหกเอ็ดห้าแปดเออสวยตัวสกิดเหลือสี่เก้า
กิดหน่อย กิด
เหลือสี่สามไอ้สามสี่อุ้ยเลือดเหลือยี่แปดเหลือยี่แปดเลือดลดเยอะมากเหลือยี่แปดเหลือยี่แปดตัวเปิดอ่ะยี่แปดเอ้ยตัวหนึ่งเหลือสี่สามไว้ไว้ไว้
ยัดอยู่ยัดอยู่
อันนี้เหลือสิบเก้าเออวิ่งไปยังสิบสามสิบสี่เออเหลือสี่เหลือสี่เออตาย อันนี้เหลือสามเอ็ด สามเอ็ดก็ตายตายแน่นอนนี่ที่ตายแน่นอน
เฮ้ย ให้กินให้
ตลกไอ้เหี้ยนี่ต่อย เหลือสิบเก้าแล้วบูทต่อบูทที่อะไรมั่วไปหมดเลยโอ้สุดยอดเลย เหลือสี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเหลือสี่สิบ
ให้กูเหลือเจ็ด
เหลือสามจี
ยี่ห้าละ
ไปผมไปผมแล้ว
ไว้ไอตัวเปิดไอตัวเปิดไอตัวเปิดเหลือแปดสองเพื่อนเจ็ดเก้าไอตัวแรกไอตัวสองก็เหลือเจ็ดเก้าไง ไอตัวที่ไอคนเดินรัวเหลือเจ็ดหกนะ ไออีกตัวหนึ่งเหลือหกเอ็ดเอ้ยมันไม่ได้ต่อยเลย เออเออมันไม่ได้ต่อยเลยไอตัวแรกอ่ะเออใครหลอกอ่ะใครหลอกอ่ะ ไอตัวที่ต่อยหลุดเหลือสิบเก้า ตัวหนึ่งเหลือสามเอ็ดเนี่ยใครที่เลี้ยงหลังอยู่อ่ะเหลือยี่สิบสองละ อีกตัวหนึ่งเหลือเจ็ดเออใครที่ยัดอ่ะเออมันเดียวไหน นี่มันเดียว
อ่ะบล็อกกูเว้ย
มันบังอีกแล้ว
ไอไอตัวเปิดไอตัวเปิดเหลือแปดสองเพื่อน อีกตัวหนึ่งเหลือเจ็ดเก้าพี่เป็น
ผมได้เยอะผมได้เยอะผมได้เยอะ
ไปไปหอมรถไปมันเหลือสี่หกแล้ว สี่สามสี่สิบสามเจ็ด ไอ้มันเข้าวงมันเอ๋ยที่มาแล้ว ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ต่อยในวงอย่างโง่เลยมันที่ตายเลยวะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 
สวยอันนี้เหลือเจ็ด
ขวานะ
เคยไปดูตัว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 แรกตัวแรกเหลือแปดห้าเพื่อน ตัวสองเหลือเก้าเจ็ด
แรกมันตายก่อนตอนแรกมันตายก่อน เอาชัวร์
ตัวสองตัวแรกไอ้ตัวแรกอยู่ไหนตัวแรกเหลือยี่สิบแปดยี่สิบห้าเออสิบเก้าสิบหกสิบแปดเออสวย
เอาตัวสองให้เอาตัวสองให้พี่เบียร์ตัวนั้นไปผมเหลือเยอะผมเหลือ
เหลือสามเจ็ด
ไว้ ไอ้เฮียนี่เหลือสี่สาม
จะพูดจะพูด
เย็ดพูดเย็ด
เอ้ยเย้เย้